สวัสดีครับ
สามถ้าโลจิสติกไม่มาเราจะให้สาขาอื่นทดแทนนะคะ
ตอนนี้อยู่ในงานพิธีไหว้ครูครับวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารครับผม
โลจิสติกหนึ่งค่ะ
ชมบรรยากาศข้างในครับ
โลจิสติกสอง
มีตะพานสวยๆครับ
โลจิสติกสามไม่มาเชิญปกครองค่ะขึ้นมาเลยค่ะ ขยับขยับลุกเร็วลุกลุก
โอ้หัวหมูก็มี
อาจารย์ผู้สอนนั่งดูพวกคุณอยู่อย่างนี้ช้าแล้วค่ะเร็ว ขยับขึ้นมาให้เต็มด้านหน้าสองแถวหน้า ผู้เหลือไว้ทำไม เออเอาถอยลงไปถ้าเพื่อนมาถอยลงไป กระเป๋าสัมภาระโทรศัพท์เก็บให้เรียบร้อยตั้งสั่นไว้นะคะโทรศัพท์ใครดังโดนปรับ อ่า ปรับเท่าไหร่นะ ห้าร้อยบาทต่อสั่น <laughs> เพื่อนเธอเสนอนะคุณไม่ได้พูดนะ
นะครับบรรยากาศข้างในครับผม
ขยับตามขึ้นมาเลยค่ะขยับตามเลยค่ะสาขาอื่นหน่วยจัดอื่นขยับตามเลยค่ะ สี่แถวนี้ เรียกเพื่อนเลยค่ะ ขยับเลยค่ะขยับไปนี่เลยค่ะ ถือพานไม่พอก็ไปนั่งหลังค่ะถือพาน สาขาอะไร ไอที ไอทีมีมีบ้างสองคนนะ
สวัสดีครับ
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ตอนนี้เข้าสู่บรรยากาศไหว้ครูนะครับ ตัวเตรียมตัวเตรียมตัว ขึ้นไปรับพานต่อหลังจากอาจารย์เด้อ เออเอา
หนูยืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็ลงมา
แม่ไม่ใช่ว่า
สามสี่คน ไปเลยต่อไปเลยค่ะเดินไปเลย ก้มลงมาเดินเออ บ้านใหญ่ก็ดี
เข้าตัว
ค่ะ แล้วก็ ดูก่อนนะคะดูไปจากที่เดิมเลยค่ะ เดินมาก่อน พี่เจก็เลยค่ะ
ค่ะพิธีไหว้ครูปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ของวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารของเรานะคะ ก็ เข้าสู่มรดกโลกนะคะ ก็ถือว่าเป็นพิธีที่ ยิ่งใหญ่อลังการสมสมความภาคภูมิใจนะคะของคนไทย ค่ะ ปีนี้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พิธีไหว้ครูวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารนะคะ ก็มีนักศึกษานะคะ แต่ละชั้นปีนะคะในสาขาต่างๆมากมายนะคะ วันนี้ก็ร้อยดวงใจนะคะ เป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะ มาทำพิธีไหว้ครูนะคะ ก็เป็นพิธีการที่อบอุ่นสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นที่จดจำในปีการศึกษานี้นะคะ แต่ละสาขาแต่ละหน่วยจัดนะคะ ก็พานไหว้ครูก็สวยงามสะท้อนถึง ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ความ เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละหน่วยจัดนะคะ ได้อย่างลงตัว
อ่า รับพอแล้วค่ะ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศให้นักศึกษาขึ้น
ค่ะ
กราบไหว้
อ้าว
ครูบาอาจารย์ครับตอนนี้ครับ
หันหน้ามาค่ะหันหน้ามาโอเค
ก็จะได้เป็นการเสร็จสิ้นพิธีการไหว้ครู
พร้อมยังคะสวยงามยิ้มสวย
ครับ
วันเดือนปีค่ะทุกคน โอ้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เซตที่สามลงหลวงเซตที่สามสุดท้ายค่ะเชิญค่ะ